สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Channel All Football Boot นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า ฟุตบอลตัว Adidas Predator Edge .1 นะครับ ในชุดปุ่ม HGAG นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่า ในรองเท้ารุ่นนี้ มีอะไรบ้าง ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงอีกคลิปนึงจะเป็นเรื่องของ feeling การสวมใส่แล้วก็ feeling ของการใช้งานนะครับ จะรวมกันในคลิปเดียวในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวล้วนๆนะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับผม โอเคครับสำหรับสีนี้นะครับจะเป็นสีแรกที่ทาง Adidas ได้ทำการเปิดตัวของ Predator รุ่นนี้เลยนะครับ เป็นสีเปิดตัวสี original เลยนะครับผมก็จะมาใน สี two-tone นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทั้งตัวรองเท้าเลยนะครับ แล้วก็จะตัดกับสี แดงออกชมพูนะครับนี่ครับมันจะออกชมพูนะไม่แดงซะทีเดียวนะครับ เป็นเส้นสายนะครับการดีไซน์นะครับ จะมีแค่ 2 สีนะครับผม นะครับ ไปเริ่มในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็วัสดุของตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ตัว Predator นะครับ แน่นอนว่าตัว Predator สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือเป็นเรื่องของแถบยางแถบปั่นนะครับ ในรุ่นก่อนหน้านี้เป็น Predator Freak หรือเป็น Predator Mutator นะครับ จะเป็นหนามยางที่เป็นเม็ดๆนะครับผม ซึ่งใน สอง generation ที่ผ่านมาทั้ง Mutator แล้วก็ Freak นะครับ ปัญหาที่หลายๆคนพบก็คือ ไอตัวเม็ดยางเนี่ยพอใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยตัวเม็ดยางมันจะหลุดลอกมันจะหลุดออกไปนะครับทำให้ ทาง Adidas นะครับได้พัฒนาตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับที่ เปลี่ยนจากตัวหนามนะครับเป็น แถบยางเป็นเส้นๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามันแถบยางเนี่ยมันจะ เต็มพื้นที่ทั้งบริเวณหลังเท้านะครับ ไล่ไปเลยในบริเวณข้างเท้าด้านในนะครับรวมถึงจะมีข้างเท้าด้านนอกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็น ตัว แถบยางเป็นเส้นๆเลยนะครับ ถ้าเราสังเกต ซูมไปใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นหนามเป็นชั้นๆนะครับโทษทีครับเป็นเส้นหนาเป็นชั้นๆเลยนะครับ จะไม่ใช่เป็นแค่แผ่นยางบางๆแปะนะ มันจะหนาขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะ นี่ แล้วก็ไอตัวเนี้ยจะมีความหนึบ แล้วก็ความหนืดค่อนข้างมากเลยนะครับ ถ้าลองฟังดูนะครับนี่ครับ นะครับ ช่วยในเรื่องของการสัมผัสบอลจับบอลได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันเนาะนะครับ มาถึงในเรื่องของตัววัสดุนะครับ ตัวรองเท้ารุ่นนี้ยังใช้วัสดุเดิมของจากตัว Freak นะครับ ก็คือเป็น Primeknit นะครับ ขึ้นรูป ทั้ง upper นะครับ ทั้งตัวรองเท้าเลยนะครับ ในส่วนบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็น Primeknit แล้วก็จะเคลือบ อาจจะเป็นน่าจะเป็นเคลือบ วัสดุอะไรสักอย่างอาจจะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ แต่ว่า จุดที่เราสังเกตได้เลยกับรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ มันจะไม่ feeling ไม่นุ่มสบายเหมือน รองเท้าที่ทำมาจากผ้าถัก ทั่วๆไปนะครับ ถ้าในวิดีโอที่เราเห็นเนาะถ้าเราบีบกดมันเนี่ยเราจะรู้สึกเรื่องมันแบบ มันค่อนข้างแข็งไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยตอนที่ผมจับครั้งแรกเนี่ยผมก็แอบตกใจเลยนะว่าเฮ้ย ทำไมมันแข็งขนาดนี้ครับเพราะว่า ใน ปัจจุบันนะครับรองเท้าในที่ออกมาใน generation หลังๆที่เป็นทำมาจากที่เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ ผ้าถัก Flyknit Primeknit อะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่จะไม่แข็งขนาดนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มันแข็งเหมือนกับรองเท้าที่ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับที่รองเท้าจะออกแนวแข็งกระด้างนิดนึงถ้าไม่ใช่รองเท้าพวกหนังแท้นะ ซึ่งผมก็แอบตกใจเลยจนไม่กล้าที่จะซื้อใส่ในช่วงแรกนะก็เลยลังเลอยู่พอสมควรนะจนผ่านไปจนตัวใหม่ออกมาก็เลยโอเคมันลดราคาก็เลยลอง เอามาใช้งานดูนะครับก็เป็นอย่างที่รู้สึกเลยคือมันแข็งมากๆนะครับเนี่ย นะครับมันแข็งแล้วก็พอเวลาเราบีบไปเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่า ตัว upper เนี่ยคืนตัวทันทีเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งนะ ส่วนบริเวณ ตัวร้อยเชือกรองเท้าไปถึงตรงหุ้มข้อนะ ตัวนี้เป็นข้อสั้นนะครับมันจะมีทั้งข้อสูงแล้วก็ข้อสั้นนะตรงข้อสั้นเนี่ยเป็นตัว ผ้า Primeknit ธรรมดาไม่ได้เคลือบอะไรทั้งนั้นนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะไม่ได้มีปัญหาสำหรับตัวลิ้นรองเท้าตัวนี้แล้วก็ตัว บริเวณข้อเท้านะครับแต่ว่าจุดสังเกตหนึ่งเลยตรงบริเวณหลังเท้านะครับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแหลมนิดนึงนะครับบางทีมันก็แอบจะ เรียกว่าจะ บาดตัวเอ็นร้อยหวายนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีนิดนึงเวลาเราใส่อะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเช่นเคยครับรองเท้ารุ่นนี้เป็นปุ่ม HG AG เนาะซึ่ง ถ้าเป็นของปุ่ม FG เนี่ยเราจะเห็นตัว ชุดพื้นแบบใหม่ก็คือเป็น Facet Frame เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็น HG เราก็มันก็จะเป็นชุดพื้นแบบเดิมที่ทางดาใช้มาตั้งแต่ Predator ตัว 18 แล้วเนาะนะครับ เป็นตัวปุ่ม HG นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรใหม่นะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปุ่มมันจะสั้นลงนะครับปุ่มจะสั้นลงแล้วก็จะลดความคมเหลี่ยมจากตัว Facet Frame ไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เวลาเราเล่นกับหญ้าเทียมเนี่ยก็จะกระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Adidas Predator Edge นะครับ Feeling การสัมผัสนะครับจะค่อนข้างที่จะแข็งรวมไปถึง ทาง upper เลยนะครับ จะมีส่วนที่รู้สึกว่ามันนุ่มสบายก็แค่ส่วนบริเวณ collar ที่มันเป็นตัวร้อยเชือกไปถึงตัวบริเวณข้อนะครับ นอกนั้นก็คือค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ครับส่วน feeling การสวมใส่เนี่ยผมจะไปพูดถึงอีกคลิปหนึ่งนะครับจากการสัมผัสจริงแล้วก็ feeling การสวมใส่ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนั่นนะครับเดี๋ยวจะไปพูดถึงข้อดีใน ข้อดีแล้วก็ข้อเสียอีกทีใน คลิปรีวิวการสวมใส่แล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ